ตอนนี้พี่ต่ออยู่ที่ถนนยมจินดาค่ะ เปิดคลิปแล้วปิดคลิปเลยนะอันนี้คือทั้งเปิดทั้งปิดเลย กำลังจะเดินพาไปดูพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ ร้านแบบ ชิคๆที่นี่อะค่ะ นี่ อันนี้เพิ่งเริ่มเดินนะ ก็ได้ของแหละ เดี๋ยวเดินกันไปดูนะคะ ร้อนหน่อยปะเปิดแล้วปิดคลิปแต่อันเดียวกันเลยนะ ค่ะ ไปค่ะ ถนนสายวัฒนธรรมของ จังหวัดระยอง ต้องเดินรถ นะ เป็นถนนเล็กๆนะ แล้วก็ มีร้าน นี่ ร้านนี้ก็มีรูปถ่าย มีโปสการ์ด ต่างๆ ค่ะ นี่ จอดรถลำบากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างมีลูกหอมด้วย นี่ ลูกหอมไทย นี่ หอมจริงๆ อันนี้เอาไป อ๋อค่ะ หอมจริง ตะไคร้หอม
ลองดมกลิ่นได้นะคะ
บุหงา
จากธรรมชาติค่ะห้องน้ำห้องนอนตู้เสื้อผ้ารถยนต์
หอมกลิ่นอะไรมันหอมออกมา
<laughs> มันมีโมกมีมะลิ
<laughs> อะไรคือโมกคะพี่เอาโมก
โมกมะลิอันนี้ตะไคร้อันนี้จะแรงกว่าเพื่อน
อืม อืม
ใช่ไหมที่โดนอ่ะคือเราโดนครั้งแรกก็คือตัวนั้น
อืม โมกก็หอมนะคะ อันนี้เอาไว้ในห้องน้ำได้ไหมคะ
35 ห้องน้ำห้องนอนตู้เสื้อผ้ารถยนต์ได้หมด
ได้หมด โอเคค่ะ
35 3 ลูก 100ค่ะกินได้
ค่ะ หนูเอาโมกอันหนึ่งหนูชอบโมก มะลิ อันนี้คืออะไรอะคะ
อันนั้นเอาไปดูดกลิ่นค่ะหน้าทุเรียนเขาจะใช้กัน
อ๋อ
กลิ่นดูดกลิ่นทุเรียนไม่ให้รถเหม็นไงเวลาเราใส่ไปในรถ
เนี่ยค่ะ นี่พี่ก็ทำเองเห็นไหมคะ นี่พี่ต่อซื้อไป3อัน มีดอกบัวด้วยนะ นี่อ๋อ เดี๋ยวเราเข้าไปดู อ๋อ ข้างใน เป็น อ๋อเป็น เนี่ยค่ะ เป็นแกลเลอรี่ เห็นไหม แกลเลอรี่ งานคราฟต์ต่างๆ หลากหลายเนาะ ด้านในก็เป็นแกลเลอรี่ อ๋อ เดี๋ยวไปดู นี่ค่ะ โอ้ อ๋อ อันนี้ซ่อมเหรอคะ โอ้ เห็นไหมคะ ว้าว เออ มีข้างบนด้วยอ่ะ เป็นแบบแนว นี่ค่ะ อยู่ถัดๆจาก พิพิธภัณฑ์มานิดนึงค่ะ โอ้ ดีมากเลย โห วันที่ไปต่อมานี่วันที่1มีนานะ ร้อนมาก นี่ เนี่ยค่ะ ระยองแกลเลอรี่ ถนนเส้นเล็กๆนะคะ แต่ว่ามี เรื่องราว อ๋อ อันนี้เขาขาย ร้านขนมผักกาดค่ะ ขนมผักกาด นี่ อ๋อ อา ร้อนดีค่ะ ก็มีรถอะทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะ แต่ว่าบางทีมันหาที่จอดยาก บางคนก็จอดได้ก็ จอด พี่ต่อจอดได้ก็จะจอด บางท่านจอดไม่ได้ก็ต้องวนไป เนี่ยเห็นไหมคะ มีร้าน ทำ handmade ข้อมา เห็นไหมคะ มีร้าน นี่ นี่ เดี๋ยวนี้แบบเป็นแนวแบบว่า คุณสามารถที่แบบเหมือนนั่นเลยนะ เอ๊ะ เดินไปเรื่อยอะค่ะ นี่ <sighs> ดูสิ ดูสิ ข้างหน้าเหมือนศาลเจ้า ใช่ ศาลเจ้า ศาลเจ้าแม่ทับทิม เนี่ยค่ะ ศาลเจ้าแม่ทับทิมค่ะ นี่ เตียนเจียยีอีเตียนวี วัดสาย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เป็นมังกรนะ มังกร มังกร นี่ เป็นเส้นวัฒนธรรม วัฒนธรรมจริงๆเลย มีศาลเจ้า นะคะ นี่ค่ะ มาไหว้เจ้าแม่ทับทิมค่ะ เดี๋ยวออกจากวัด เดี๋ยวพี่ต่อจะเดินต่ออีกหน่อยนึง เมื่อกี้เห็นคนปั่นจักรยานด้วย พี่ต่อก็เดินเรื่อยๆนี่อะไรเนี่ย อันนี้เป็นร้านคาเฟ่ค่ะ นี่คาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่ อันนี้ก็ Shop and Studio ร้านแบบแนวแบบ น่ารักน่ารักนะ